ทางของรถนิทรรศการ APEC สองพันยี่สิบสอง สัญจรค่ะ APEC พร้อมไทยพร้อม ตอนนี้ค่ะได้ถึงที่จังหวัดน่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมจัดแสดงให้ความรู้กับประชาชนและกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ชาวจังหวัดน่านค่ะ ที่โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคาร ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน รถนิทรรศการ APEC สองพันยี่สิบสอง สัญจร APEC พร้อม ไทยพร้อม ภายใต้แนวคิด เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลประชาสัมพันธ์ให้ความรู้คู่ความสนุกค่ะ ได้เดินทางมาถึงที่จังหวัดน่านแล้ว พร้อมจัดแสดงให้ความรู้เรื่องราวของ APEC สองพันยี่สิบสอง เพื่อสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมของเยาวชนคนรุ่นใหม่ มีทั้งครูและนักเรียนให้ความสนใจร่วมเยี่ยมชมนิทรรศการเป็นจำนวนมาก และจะได้จัดแสดงที่ศาลากลางจังหวัดน่านศูนย์ราชการจังหวัดน่านและโรงเรียนสตรีศรีน่านต่อไปค่ะ
ในนิทรรศการมีความรู้เรื่อง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ APEC คืออะไร ความเป็นมาและความสำคัญของการเป็นเจ้าภาพประชุม APEC ของไทยครับ ผลงานที่สำคัญของรัฐบาล บี ซี จี Economy Model และผลิตภัณฑ์ภายใต้แนวคิด บี ซี จี ประจำภูมิภาค และยังมีกิจกรรมต่างๆประกอบด้วย นิทรรศการ เอ อาร์ APEC Photo กิจกรรมแต่งกายชุดตุ๊กตากระดาษนานาชาติ ดี ไอ วาย ถุงผ้า ร่วมตอบคำถามรับของที่ระลึก และผู้เข้าร่วมงานนะครับยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลจากการสแกน คิว อาร์ Code อีกด้วย และนอกจากนี้ครับผู้ที่สนใจยังสามารถติดตามข้อมูลการจัดประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง Thailand ได้ทางเว็บไซต์ เอเปค สองพันยี่สิบสอง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook APEC พร้อมไทยพร้อมครับ